แม่เช็คมาหมดแล้วแม่เช็คมาหมดแล้ว งานนี้เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก อ่ะก็นี่แหละ FC นะก็ว่ากันไป มีไม่มีเดี๋ยวก็ดูกันรู้เรื่องนะครับ FC อะไรนะค่าปรับเยอะไหม เยอะเลย ก็คร่าวๆอ่ะถ้าเขารับเรื่องนี้นะถ้าเขารับเนี่ย ถ้าเขารับว่ามันผิดเนี่ย นะ ก็เยอะเลย เยอะค่าเสียหายอะไรต่างๆมันเยอะอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น มันบอกว่าซื้อขายไม่ผิดมันว่าอย่างนั้น นะแม่นอกไส้ก็พยายามคุยบอกว่าตอนนี้ก็มาคุยเรื่องว่า ไม่ได้ทำร่วมกันแล้วนะ <laughs> เอ๊ะมันพูดกลับไปกลับมางงยิบเพลงเลยว่ะฮะตอนนี้ไม่คุยเรื่องร่วมกันทำนะมาคุยเรื่องว่าซื้อขายซื้อขายไม่ผิด โอ้ถ้าซื้อขายของป่าไม่ผิดนี่ก็ไม่ต้องไปคุยแล้ว FC ชีวิตนี้ นะ ใครๆก็มีตังก็ไปซื้อได้สิถูกไหม อย่างดีเขาก็โดนยึดไปอย่างนั้นนะไม่ผิดได้ยังไงมันผิดอยู่แล้ว ชาวบ้านไม่ยุ่งเรื่องอะไร คืออย่างนี้นะครับ FC มันก็จะมีการหาข้อมูลนะหาข้อมูลก็คือให้ชาวบ้านเนี่ย ส่งข้อมูลไปให้มัน เห็นไหม ชาวบ้านจะคือลักษณะว่าให้ชาวบ้านเนี่ยส่งข้อมูลไปให้มัน มันอยากรู้อะไรมันก็จะถามชาวบ้านว่าเอ้ยชาวบ้านไปถ่ายตรงนู้นทีไปถ่ายตรงนี้ที ส่งข้อมูลไปให้มันไง พอตอนหลังๆเนี่ย ชาวบ้านเขารู้ว่าไอ้ห่ากูส่งไปให้มันกูก็ไม่ได้อะไรได้ค่าขนมมาแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านถูกไหม มันจะร้องเรียนกันมันจะเล่นกันเนี่ยถ้ามันมีข้อมูลเนี่ยเอ้ยที่ของต้นนี้อยู่ตรงนี้ที่ของคนนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามันอยากจะเล่นใครมันก็เล่นไง มันก็เล่นไง FC มันก็เล่นอย่างนี้ไงเลยชาวบ้านเขาคิดว่าไอ้ห่าเอ้ยถ้าให้ข้อมูลมันไปเนี่ยมันก็เล่นได้ทุกคนนะถ้ามันไม่พอใจใคร ถูกไหม มันจะหาข้อมูลคือไปถ่ายรูปตรงโน้นพิกัดอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันก็บอกเข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับกรรมมันไม่ต้องทำอะไรก็คือมันใช้เงินทำงาน ถ้าชาวบ้านบอกมันตลอดบอกทุกเรื่องเนี่ย ก็จะเสร็จมัน แต่มันไม่พอใจใครมันก็จะเล่นชาวบ้านแต่ใครก็ได้ที่มันไม่พอใจอ่ะ เห็นไหม พลิกลิ้นแล้วนะครับพลิกลิ้นแล้วตอนนี้มันไม่ได้พูดเหมือนเดิมแล้ว มันบอกว่าซื้อขายไม่เป็นไร <laughs> มาตอนแรกก็บอกว่าร่วมกันทำไม่มีปัญหา ร่วมกันทำไม่มีปัญหา ร่วมไปเริ่มเฮ้ยอันนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนี่หว่าเริ่มไม่ใช่แล้วกูมาเปลี่ยนเป็น ซื้อขายไม่เป็นไร เห็นไหม โอ้ถ้าซื้อขายไม่เป็นไรก็จบแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องมาคุยกันแล้ว นะ ไม่ต้องคุยกันแล้วใครมีเงินก็จบหมดสิ ถูกไหม นายทุนมันก็มาคว้านหมดสิถูกไหมล่ะเขาไม่ให้ขายเขาก็บอกอยู่ไม่ให้ขาย มันหาเรื่องให้ ลูกตุยนะเนี่ยแบบเนี้ย พูดไปพูดมามันก็เข้าตัวเองทั้งนั้นน่ะพยายามบิดทุกอย่างแล้วไง เอ้ยทางนี้ก็ไม่ใช่เว้ยมาทางนี้ก็ไม่ใช่เว้ยเห็นไหม บิดไปบิดมาก็เข้าตัวเองจนได้นะเพราะว่า กฎเขามีกติกาเขาก็มีอยู่แล้ว เขาไม่ให้ซื้อให้ขายเขาให้ทำกิน นะ มันอะไรกันเนี่ยนะครับ ใช่ครับผมเขาไม่ให้ซื้อขายไอ้พวกเนี้ยเขาให้ทำกิน ถ้างั้นก็เสร็จนายทุนหมดสิ ถ้านายทุนมาซื้อถ้าจับได้ ก็แค่ยึดคืนเฉยๆอย่างเงี้ย มีโทษ เขาป้อมปรามเพราะอะไรมันมีโทษ เขาไม่ให้ทำก็คือมันเป็นโทษอยู่แล้ว เพื่อป้องปรามว่าไม่ให้คุณไปขายให้ใครคุณจะโดน นะ ตอนนี้นะมันพูดไปพูดมาเนี่ย มันจะทำให้งานเนี่ยเข้าลูกตัวเอง เดี๋ยวลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวลงไลฟ์ก็กินข้าวนี่แหละ เห็นไหม FC มันใช่ที่ไหนแล้วแบบนี้ มา ตอนแรกก็บอกว่าร่วมกันทำเอ้ยร่วมกันทำชักไม่ใช่หรอเว้ย <laughs> เอ้ยร่วมกันทำชักไม่ใช่เลยเว้ยเห็นไหม แล้วก็มาซื้อขายบอกว่าไม่ผิดซื้อขายไม่ผิดถ้าซื้อขายไม่ผิดชีวิตนี้ไม่ต้องไปอยู่แล้วในประเทศเนี่ยมันเป็นของคนอื่นไปหมดแล้วเป็นของนายทุนไปเรียบร้อยหมดแล้ว ติดคุกนะครับบอกได้เลยนะครับ คุณเป็นนายทุนเนี่ยคุณอยู่ในนามคุณอยู่ในหมวดหมู่ของนายทุน ถูกไหม ตรงเนี้ยมันยิ่งชัดเจนว่าคุณไม่ใช่ชาวบ้าน ถูกไหม คุณไม่ใช่ชาวบ้านคุณคือนายทุนเขาต้องคิดเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ยิ่งพูดก็ยิ่งทำให้ ทัวร์นะครับหรือทำให้ลูกตัวเองผิดมากยิ่งขึ้น อย่าไปพูดดีกว่า พูดไปก็เข้าตัวเองอยู่ดีแหละ อย่าพูดเลย พูดไปพูดมาก็ ผิดมากยิ่งกว่าเก่าอีก เห็นไหม ก็บอกแล้วจะไปพูด โอ้โหนะครับพลิกไปพลิกมาตอนแรกก็บอกว่าเป็นญาติ นะ อ้าวญาติไม่ได้ ให้ด้วยใจเสน่หา <laughs> เอาใจเสน่หาไม่ได้อีก ร่วมกันทำ ร่วมกันทำพอร่วมกันทำเอ้าเฮ้ยร่วมกันทำเอาไปเอามาโค้งสุดท้ายมันชักจะไม่ใช่เลยเว้ย ซื้อขายเห็นไหม ก็มาอีกนะ มันใช่ที่ไหนแล้ว FC มันผิดทั้งนั้นแหละ ผิดแค่กฎระเบียบ ว่าอย่างนั้นผิดแค่กฎระเบียบ ลูกไปไหนอะลูกไปไหน ลูกไปไหนเนี่ย ฮะ ลูกไปไหนเนี่ย มึงพาลูกไปไหนเนี่ย เปิดปุ๊บก็ติดคุกเลย <laughs> สวัสดีนะครับคุณ มนตรี กินข้าวหรือยังยังเลยนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์นี่แหละนะครับลงไลฟ์นี่แหละ ลูกไปไหนเนี่ยลูกไปไหน มึงเอาลูกไปไหน อุ้มไม่ได้แล้วเนี่ยมันกัดเอาแมวตัวเนี้ยมันเป็นแมวแม่ลูกอ่อน แมวแม่ลูกอ่อน อุ้มไม่ค่อยได้หรอกเดี๋ยวมันกัด แม่มัน บ้านมันพังไงไม่รู้ว่ามันไปพาลูกไปอยู่ที่ไหนเนี่ย พาลูกไปอยู่ไหนเนี่ยมึงอ่ะ นี่แหละ FC นะครับ ทำไปทำมาน่ะ จะทำให้ลูกตัวเองเนี่ยติดหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ผิดมากขึ้นไปอีก บิดเบี้ยวเหลือเกินพยายามจะชี้นำนะครับชี้นำไปทางนู้นทางนี้ชี้ไปทางนี้ไม่ได้ก็ชี้ไปทางอื่นนะครับชี้ไปทางนู้นทางนี้ชี้ไปมั่วไปหมด ไม่เข้าใจนะครับ ชี้ไปชี้มามันจะเข้าตัวเองไม่ใช่หรอเข้าเยอะด้วยบอกได้เลย ชี้ไปชี้มา แย่นะ FC คุณรัชนีนะครับสวัสดีครับผมนะครับ แหมนะครับบอกว่าไม่ผิด ซื้อขายป่าไม่ผิดเนี่ย FC เขาไม่ให้ขายเขาก็บอกอยู่ไม่ให้ขาย <laughs> เขาก็บอกไม่ให้ขายมันยังบอกว่าไปซื้อขายอีกโอ้ยตายแล้วงานนี้นะครับ นะ อย่างดีเขาก็ยึดไปเขาว่างั้น อย่างดีเขาก็ยึดไปไม่ผิดอะไรหรอก ผิดแค่กฎระเบียบเฉยๆเขาไม่ให้ซื้อขายกัน เฮ้ยมันแค่นั้นมันจะอ่อนแค่นั้นนี่เหรออย่างนั้นนายทุนมันก็คว้านซื้อกันหมดแล้วสิ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นายทุนเขาก็คว้านซื้อหมดแล้วสิ ถ้าซื้อได้อะใช่ไหม พูดยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย พูดง่ายๆว่าเสร็จในทุนหมดอ่ะ ถ้าทำแบบนี้นะถ้ากฎหมายออกมาที่ซื้อขายได้ไม่เป็นไร นะถ้าเกิดว่า หน่วยงานรัฐไม่เจอก็ทำเป็นชิวๆไป ทำเป็นไม่เคยไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นปิดตาข้างเดียวอย่างเงี้ย อะไรเคยดู เป็นต่อไหมไม่เคยดูนะไม่เคยดู คุณใหม่นะครับสวัสดีครับผมนะครับทักทายนะครับ FC เนาะ พูดไปพูดมาก็ทำให้ ลูกตัวเองนะครับ ติดยาวมากยิ่งขึ้น เอาจริงๆ แล้วก็เรื่องชาวบ้านเขาว่า FC นะครับ เรื่องชาวบ้านเขาอะ บอกตรงนะครับว่า เขาเบื่อ นะครับเขาเอือมละอาเพราะว่า จะมาเอาแต่ข้อมูล นะ อยากจะเจาะข้อมูลทุกที่ นะคนที่นี่ หาข้อมูลเจาะข้อมูลก็หาว่า ทั้งนี้ ไปหาข้อมูลให้คนอื่นมาร้องให้คนไอ้รอบนอกมาร้องคนข้างใน มันคิดได้ยังไงวะ บอกตรงๆว่าคนในนี้นะเขาไม่มีหรอกที่จะมาร้องเรียน จะคิดจะร้องนะ เฉยๆ นอกจากคนข้างนอกน่ะแหละมาร้องคนภายในมาร้องกันเองเนี่ยไม่มี มีก็มีแต่คนภายนอกเนี่ยคือส่งซิกให้กันแล้วก็มาร้อง ส่งซิกให้กันว่าเฮ้ย เล่นคนนี้หน่อยที่กูไม่ชอบกูไม่พอใจมึงเล่นคนนี้หน่อย มันก็จะเป็นอย่างนั้น เลยมานั่งเล่นพักเดี๋ยวผมก็จะ ไปหาซื้อมั่งนะ เหมือนกันเหรอมาหาซื้อมั่งเหรอ มาสินะครับ มาเลยนะ นี่แหละ FC นะครับ คุณจันดีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วนะ ทักทายกันนะครับ โอ้โหนะครับมีที่ไหน FC นะครับ บอกว่าซื้อได้นะครับ ที่มันบิดไปเรื่อย บิดตรงนี้ไม่ดูไปดูมาสักพักไม่ใช่ว่ากูบิดไปอีกทาง แม่มันไม่ใช่ ของเล่นนะ มันไม่ใช่ของเล่นมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ จะพูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้ คือพูดเอาใจ FC ตัวเองพูดเอาใจลูก ให้ลูกชิวๆว่างั้นเนี่ย ปะเหลาะก่อนจะลูกเข้า ลานประหาร <laughs> ปะหล่อเอ้ยไม่เป็นไรหรอก นะ ถ้าเขาประหารก็เอาไอ้กระสุนปลอมนะเดี๋ยวเองก็พอแกล้งเองโดนยิงหน่อยเองก็แกล้งตายแล้วกันนะ เป็นลักษณะนั้นนะครับ แบบใจสบายสบายไม่มีอะไรเขาว่างั้น จะประหลาะอย่างนั้นไง ประหลาะไปแบบนั้นน่ะทำให้ ใช่เขาไม่ขายหรอกถ้าเขาไม่จำเป็น เอาจริงๆเขาไม่จำเป็นเขาไม่ขายหรอก เขาจำเป็นน่ะมันก็จำเป็นนั่นแหละ ถึงค้าขายกันเขาก็จำเป็นคนที่มีตังค์ส่วนมากคนเขาไม่มีตังค์กันหรอกในหมู่บ้านเดียวกันส่วนมากไม่มีตังค์เลยล่ะ แอดกล้าพูดเลยไม่มี ถ้าไม่มีรายได้ขึ้นมาพิเศษพิเศษแบบโอ้โหขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ร่ำรวยขึ้นมาแบบเนี้ยอย่างกระทันหัน อย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมืออย่างเฉียบพลันทันด่วนอย่างเงี้ย มันไม่มีถ้าเสมอทำไร่ทำนาทำการเกษตรไปเนี่ย มีแค่พอมีพอกิน FC แอดบอกได้เลย มีแค่พอมีพอกินเท่านั้น ไม่มี จะเร็วขึ้นแบบพรวดพราดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นแบบนั้น คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ นะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้นะ จะไม่มีใครเด่นขึ้นมาเลยสังเกตเห็นไหมล่ะ FC เห็นไหมว่ามันจะไม่มีใครเด่นขึ้นมาเลยไม่มี ก็จะมีเห็นไหมแค่นั้นมีเพราะอะไร ก็เพราะ FC ไง FC เขาสนับสนุนไง FC จะมีแค่นั้น นอกอื่นก็ไม่มีแล้ว บอกได้เลย มันจบแล้ว FC แล้วตอนนี้เขามีแต่เอาคืนแล้วคนนี้ <laughs> เอาคืนเอาคืนอย่างเดียวเอาคืนแล้ว ค่อยๆค่อยๆเอาคืนแล้ว ที่ได้มาเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะเอาคืนหมด ยอดไม้ไหวมากแต่หิมะก็ขาวไปหมดเลยใช่ไหม โอ้นะครับ ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้น ก็นี่แหละมันชัดเจนที่สุดแล้ว FC นะ คุณจะไป คุณจะล่ำคุณจะเด่นขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ พอเด่นขึ้นมาเขาก็คิดว่านี่คือนายทุน นายทุนก็ซื้อได้สิมีตังค์นี่ถูกไหม ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยก็จะไปหาซื้อที่ตรงนู้นตรงนี้มันถ้าไม่ถูกหวยมันเป็นไปไม่ได้เลย FC มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมี ใช่เขาเอาคืนทางอ้อมตอนนี้เริ่มเอาคืนแล้ว FC เริ่มเอาคืนแล้ว ทยอยเอาคืนเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมหมดนู่นหมดนี่ไปเรื่อยๆเห็นไหมเสียทุกอย่าง เสียทุกอย่าง เสียทุกรูปแบบเสียทุกอย่าง เสียเงินทุกรูปแบบเดี๋ยวก็หมด นะบอกตรงเดี๋ยวก็หมด หมดแบบความเป็นจริงด้วยนะ ได้มาง่ายมันก็ไปง่าย ใช่ได้มาง่ายก็ไปง่ายไปค่อยๆไปทีละหน่อยไปทีละนิดไปเรื่อยๆออก มากกว่าเข้า ออกมากกว่าเข้า FC ก็ลองคิดดู ออกมากกว่าเข้ามันจะเหลืออะไรอ่ะใช่ไหม มันก็ไม่เหลือ สุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่สภาพเดิมต่อไปอ่ะตรงนู้นอ่ะ อาจจะได้ขายนะบอกตรงนะ ตรงใหม่อ่ะ นะตรงนั้นอาจจะได้ขาย ตรงอื่นขายไม่ได้ตรงนั้นอ่ะขายได้อย่างเดียว ตรงนั้นอาจจะไม่ได้ไปอยู่ ตอนนี้กำลังยูเทิร์นกลับ ใช่ครับผมนะตามนั้นแหละ FC เขาเรียกว่า กรรมบาปกรรมนะครับที่ทำเอาไว้ หลายๆอย่าง ใช่ได้มาไม่ชอบทำขนาดได้มาชอบทำเนี่ย ได้มาง่ายๆมันยังไปง่ายเลย FC ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับคุณประสิทธิ์ นี่แหละตาแองเหรอ คุณสเตอริโอนะครับ ฝากสวนยางด้วยนะคะ หัวหน้าไม่อยู่อ้าวเหรอ เขาไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ก็ยังคุยกันอยู่เลยเนี่ย <laughs> เห็นเขาเตรียมรถ พ่วงอยู่นะครับเตรียมรถพ่วงอยู่เมื่อกี้ก็ต่อสายไฟด้วยกันอยู่